สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะสำหรับวันแห่งความรักวันนี้ ช่วงเที่ยงนะคะ วันนี้ก็มีส่งมอบรถอีกคันหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ Highlander Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่าเดี๋ยวอ้อให้ชมรถก่อนรอบๆคันนะคะ ของลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะคะ เอฟ ซี อุดร อันนี้เป็นคันที่สองแล้วของครอบครัวนะคะ นี่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมออกเดินทางทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัยแล้วเรียบร้อยนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน อันนี้มีติดตั้งอ่าเบ้ามือจับโครเมียมด้วยนะคะ ด้านในนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทค่ะ มาตรวัดตัว แอล ดี เอ นะคะ มีจอด้วยนะคะ จอเจ็ดนิ้ว แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ นี่ เตรียมพร้อมนะคะ นี่ กระเป๋าเดินทาง อ๋อ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยจ้า อ่า มาเลยจ้าพี่ พี่สงวน <laughs> อ่ะ จ้า นี่นี่นี่ เอฟ ซี จากจังหวัด
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
จังหวัดอุดร มาจากอุดรเนาะ
จ้า
จ้า
อำเภอบ้านดุงจ้า
อำเภอบ้านดุง
จ้า
คือมาออกรถไกลแท้ ไปอยากคือมาออกรถไกลแท้
<laughs> เอ่อ เคยน้องสาวมาซื้อแล้วก็แนะนำกันมาจั่งซี้นะจ้าก็เลยมาตามคำแนะนำจ้า
จ้า พากันมาเนาะ จ้า อ่า แคมเปญเป็นยังไงรุ่นนี้คันนี้ โอเคบ่
ตัวนี้บ่จ้า
จ้า
ก็โอเคอยู่จ้า
แคมเปญดีบ่
ถูกใจถูกใจอยู่ถูกใจพร้อมจ้า
ถูกเนาะถูกเนาะก็เลยมาก็เลยมาออกก็ออเนาะ
จ้าจ้า
จ้ากะ อ่า มาออกแล้วคันหนึ่งนี่เป็นคันที่สองเนาะของครอบครัวเนาะ
ค่ะจ้า
โอ้ยครอบครัวนี่เพิ่นมั่งมีเนาะซื้อสดสองคันเลยแม่นบ่จ้าเนาะ
<chuckles> โอ๊ย มัน คันเป็นหนี้ก็ยาก
ก็เลยซื้อสดไปเลย
จ้า บ่อยากเป็นหนี้เพิ่น <chuckles>
<laughs> งวดนี้ก็สิได้อีกแล้วจ้ารางวัลนี่ อันนี้เป็นลอตเตอรี่เนาะ
<laughs>
อ่าออดออดเตรียมมามอบให้
จ้า
อ่า เลขท้ายสองตัวตรงกับป้ายแดงเนาะจ้าเนาะ อันนี้มอบให้
จ้า จ้า
จ้า พิเศษให้ลูกค้าสำหรับวันแห่งความรักเนาะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
จ้า อีกอันนึงเป็น นี่เลยช่อดอกไม้นะจ้าเนาะอ่า
จ้า จ้า
สวัสดีวันวาเลนไทน์สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
สวัสจ้า
Happy Valentine
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
จ้า วันแห่งความรักเนาะ
จ้า
ก็ขออวยพรให้เดินทางกลับแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
รวยรวยเฮงเฮงขอบคุณหลายๆที่ให้อ้อได้ดูแลด้วยจ้าเด้อ
จ้า จ้า จ้า
จ้า ขอ
ก็สิมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆดอก ถ้ามันมีมาอีกจ้าจ้า
อ่าขั้นที่สามที่สี่มีมาอีกเนาะ จ้า ขอบคุณได้หลายจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ